เชิญคุณบุษราเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชื่อบุศราภัทรพุทธิกุล อายุ ห้าสิบหก ปี อาชีพพนักงานบริษัทเอกชน การศึกษาจบปริญญาโทจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การเจ็บป่วยตอนนี้ไม่มีค่ะ ต้องการสังกัดการศึกษาภาคใด คำตอบคือภาคกลาง จะรักษาศีลห้าได้ไหม รักษาศีลห้าเบื้องต้นได้ค่ะ จะรับฟังและทำตามมติหมู่พิธีได้ไหม รับฟังและทำตามได้ค่ะ จะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหม เป็นจิตอาสาได้ค่ะ ตามเวลาและและและความถนัดนะคะ ทำไมถึงสนใจเรียนวิชชาราม สนใจที่จะรวมกลุ่มกับมิตรดีและคบและเคารพมิตรดีค่ะ เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ มีท่านใดจะสอบถามคุณบุษราไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่การโหวตนะคะ ท่านใดเห็นคัดค้านในกรณีนี้นะคะ เชิญยกมือค่ะ ไม่มีนะคะ ผ่านแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ สาธุค่ะ ค่ะ เชิญ